ว้าว ปังแล้วปังอีกกับตำแหน่งสาววัยใสสู่ขึ้นปก KAZZ ใช่แล้วค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่านางเอกสาวน้ำฟ้าธัญญภัสร์ ภัทรธีระชัยเจริญ ได้ตำแหน่งสาววัยใส สองพันยี่สิบเอ็ด จาก KAZZ Magazine อันนี้ทางด้านนิตยสาร KAZZ Magazine ก็เลยคว้าตัวนางเอกสาวน้ำฟ้าธัญญภัสร์ขึ้นปกนิตยสาร KAZZ Magazine กันเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าความสวยความปังมาแรงไม่หยุดกันเลยล่ะค่ะ และทุกท่านสามารถสั่งจองนิตยสารปกของนางเอกสาวน้ำฟ้าธัญญภัสร์ได้นะคะ เริ่มสั่งจองกันได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า มีนาคมค่ะ ราคาเล่มละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ จัดส่งฟรี สั่งจองเป็นกำลังใจให้น้ำฟ้ากันเยอะๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ